ฝ่าบาทพอข้าไม่ทราบถึงสถานะที่แท้จริงของพระองค์ จึงทำหลายอย่างอันเป็นการล่วงเกินโปรดประทานอภัยข้าด้วย พี่หลินอย่าพูดแบบนั้นเลย เราทั้งสองเป็นเพื่อนที่ชอบพอสิ่งเดียวกัน เพราะงั้นไม่ควรเดินห่างเพราะเรื่องสถานะ พี่หลี่ท่านซ่อนตัวตนได้เก่งจริงๆ ข้าขอชม เป็นอย่างที่คิดเดิมทีข้าก็สงสัยตัวตนของหลี่ไปซวงอยู่แล้ว ข้าจึงสืบข้อมูลของเขาหลายต่อหลายครั้ง แต่กลับไม่พบเบาะแสอะไรเลย คิดไม่ถึงเลยว่าที่แท้เขาเป็นองค์ชาย ที่ข้าปิดบังสถานะเพราะมีเหตุผล พี่หลินรบกวนปิดเรื่องนี้ไว้ด้วย เพื่อเป็นการตอบแทนข้าจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงเจ้าสักมือ ไม่ต้องห่วงฝ่าบาทข้าปิดปากได้เสมอ สถาบันแห่งนี้มันดีจริงๆ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เจริญหูเจริญตาไปหมดเลย พี่หลินเจ้านี่ตาดีไม่น้อยเลยนะ ถึงว่าทำไมเจ้าถึงชอบนั่งพักที่นี่นัก ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ขนาดนั้นหรอก งั้นหรือถ้าหากข้ามีดวงตาที่ดีจริง คงรู้ว่าเจ้าเป็นองค์ชายตั้งนานแล้ว พี่หลี่ตอนนี้เจ้าสามารถเรียนรู้การควบคุมฉี่ได้แล้ว ดังนั้นชั้นเรียนแห่งนี้คงไม่น่าสนใจอีกต่อไปแล้วสินะ เอางี้ไหมเราไปดื่มที่จวนเจ้ากัน ดื่มที่จวนองค์ชายงั้นหรือ ยังไงซะเราทั้งคู่ก็เป็นคนสำคัญสำหรับอาณาจักร จะให้ไปนั่งดื่มตามร้านอาหารธรรมดาได้ไง จริงไหม งั้นหรือ จริงสิพี่หลี่ข้าเพิ่งได้รับต่างหูมาคู่หนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะควรมอบให้ใครดี ไหนข้าดูหน่อยสิ เดี๋ยวสิฝีมือระดับนี้หาไม่ได้ตามร้านทั่วไปแน่ เจ้าไปได้มาจากไหน ข้าได้มันเป็นรางวัลมาอีกที หรือจะเก็บไว้ให้หลิงอินตอนนางกลับมาดี ไม่ไม่ไม่ข้ามอบให้นางไม่ได้เด็ดขาด หากมอบสิ่งนี้ให้นางในใจข้าจะไม่ใช่พี่สะใภ้อีกต่อไป เพราะงั้นความสัมพันธ์นี้ข้าต้องหยุดก่อนที่มันจะเริ่มขึ้น ต่างหูงดงามอะไรขนาดนี้ข้าชอบมันมาก ยกให้ข้าได้ไหม เอ๋ นางมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เมื่อไหร่ แต่ปัญหาคือทำไมนางถึงกล้าออกปากขอ ข้าควรทำยังไงดี หากไม่ยอมยกให้นางคงจะมองว่าข้าเป็นคนตะหนีขี้เหนียว บ้าเอ้ย ของราคาแพงแบบนี้ไม่อยากยกให้เลย งั้นหรือหากเจ้าชอบก็เอาไปเถอะข้ายกให้ มองเพียงชั่วครู่ข้าก็รู้สึกว่าสิ่งนี้มีค่ามาก หากคู่มั่นเจ้ารู้ว่ายกให้ข้าคงจะไม่ดี ข้าไม่อยากให้นางเศร้าใจ งั้นหรือหากเจ้าคิดเช่นนั้นข้าก็จะเก็บมันไว้ ตอบกลับในทันที นี่แม่นางปล่อยมือนะ ทำไมเจ้าถึงได้จับแน่นขนาดนี้เนี่ย สายไปแล้วเจ้าเอ่ยปากออกมาแล้ว ว่าจะยกให้ข้าคิดจะเก็บงั้นหรือฝันไปเถอะ ชายหญิงไม่ควรจับมือถือแขนกัน ข้าไม่ได้ตั้งใจจับมือเจ้าไว้แบบนั้นนะ ได้โปรดอย่าเข้าใจผิด เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีการแจ้งเตือนใดๆเลย ปกติต้องตรวจสอบได้สิว่านางมีวรยุทธ์อะไร แปลกมากมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้าชอบมันมาก งั้นหรือหากเจ้าชอบก็ดีแล้ว หากไม่ใช่เพราะวรยุทธ์ข้าจะไม่เข้าใกล้นางเลยเด็ดขาด งั้นข้าขอออกไปซื้อเหล้าก่อนท่านไปรอที่จวนได้เลยนะ ฮ่าฮ่าได้งั้นข้าจะให้คนรับใช้เตรียมอาหารไว้รอวันนี้ไม่เมาไม่เลิก อาเจ้า องค์หญิงท่านคิดจะทำอะไรเนี่ยการต่อสู้เป็นเรื่องต้องห้ามในสถาบันนะ เจ้าคิดว่าพวกนั้นกล้าลงโทษข้าอย่างนั้นหรือ ให้ตายเถอะเมื่อไหร่ข้าจะพูดกับนางแบบปกติได้สักทีอายุแค่นี้ท่าทางยังกับวัยทอง หลินซิ่วตอนที่อยู่วังหลังเจ้าจำได้ไหมว่าพูดอะไรเอาไว้วันนี้ข้าจะทำให้ป่าเจ้าอ้าไม่ได้อีกตลอดไป เอ๋องค์หญิงนั่นไม่แค่เรื่องล้อเล่นเท่านั้นท่านจะสั่งหารข้าเพราะเรื่องเช่นนี้งั้นหรือ การรังแกผู้อ่อนแอมันน่าอายไม่รู้งั้นหรือ ลินอินในที่สุดเจ้าก็กลับมาสักที น้องสาวของข้าจะกลับมาเร็วๆนี้ส่วนเจ้ารีบไปฝึกฝนได้แล้ว ฮึ อะไรนะหลิงจุนกำลังจะกลับมางั้นหรือ